ผมมาพ้อ โรงเรือนคอกหมูนะครับของพี่น้องเกษตรกรผู้หนึ่งนะครับเข้าไปเบิ่งคอกเพิ่นนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดแน่นะครับ
กว้างแปดคูณสิบแปดครับผม
อืม
เป็นซ่องยืนครับของสำหรับล่อล่อผสมครับ
อืม ตัวนี้เฮ็ดเองหมดเลยแม่นบ่
เฮ็ดเองครับติดตั้งเองครับซื้อซื้อเป็น มือสองมาเราก็มาติดตั้งเองครับ
หลังคาเพิ่นเป็นหลังคา
เมทัลชีตสันไทย
อามิทันชีตเลยครับเย็นสบายเนาะพี่น้องถ้าอยากเลี้ยงหมูนะครับสำคัญเลยนะครับต้องมีคอกคอดนะครับพี่น้องเพราะว่าอย่างครับมันสิลดการสูญเสียได้หลายเลยอันนี้กับมือสองปะ
มือสองมามาพร้อมกันครับ
อ๋ออืมอืมนี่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 
อันนี้จะป้องกันบ่ให้มันทับลูกครับ
สิ่งที่เอาเฮ็ดลงไปตัวนี้งบใส่งบประมาณหลายปานใดครับนี่
ก็ให้ละเอียดเลยกับ
ลองคำนวณ
โครงสร้างเมทัลชีตเหล็กประมาณหาหมื่น เทพื้นคอนกรีตเอ่อก็คือคุณภาพกับสติ้งสองสี่ศูนย์หมดประมาณสี่หมื่นกงเนี่ยที่ผมซื้อมาทั้งหมดประมาณสี่หมื่นแปดครับ
สี่หมื่นแปด สวัสดีครับพี่น้องครับ BAOKASET รายงานตัวนะครับตอนนี้ผมอยู่แถวแถวโซนอำเภอห้วยเม็กติดชายแดนกับอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมมาพ้อ โรงเรือนคอกหมูนะครับของพี่น้องเกษตรกรผู้หนึ่งนะครับ เป็นแบบอย่างให้กับ พี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่จะเลี้ยงหมูได้เลยนะครับเป็นแนวทางให้พี่น้องได้เอาไปเฮ็ดตามก็ได้หรือจะไหนก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเจ้าของเพิ่นนะครับเพิ่นก็จบปริญญาตรีนะครับทางด้านสัตวศาสตร์มานะครับโอ้อากาศดีมากเลยครับ <laughs> ลมพัดจ่อยๆเลยครับนี่นะครับก่อนหน้านี้ ฮ้อนอยู่ประมาณ เดือนสองเดือนครับวันนี้ฝนตกมาเดี๋ยวมาพ้อเจ้าของฟาร์มเพิ่นสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับผม แนะนำตัวให้พี่น้องหูจักได้ครับผม
ครับสวัสดีครับผมนายพินัยเราสุพรรณครับผม อา อายุสามสิบห้าปีครับ
ครับ
จบปริญญาตรีจากมทรอีสานวิทยาเขตกาฬสินธุ์ครับผม
เพิ่นเฮ็ดเองเลยเด้นี่ เห็นปะ
แม่นครับเฮ็ดกับสร้างครับออกแบบ
เฮ็ดกับสร้างเลย
ออกแบบเองครับควบคุมเอง
โอเคครับเดี๋ยวให้ พี่นายพาเขาไปเบิ่งสักหน่อยนึงนะครับตอนนี้ได้เอาหมูเขามาแล้วบ่ครับ
เอามาแล้วครับผม
โอ้เอามาแล้วนะครับคลิปนี้ผมขออนุญาต เข้าไปเบิ่งคอกเพิ่นนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดจังไหนแน่นะครับ พื้นที่คอกตัวนี้กว้างคูณยาวหลายปานใดครับนี่
กว้างแปดคูณสิบแปดครับผม
ที่พี่นาย วางแผนไว้ก็คือสีเลี้ยงแม่พันธุ์เนาะ
ครับผม
แล้วก็ผลิตลูกขาย
ลูกขายครับ
อ่าอ่าอ่าแล้วก็ตั้งแต่เรียนเพิ่นก็อยู่แผนกอยู่แล้วนะครับเห็นว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานได้พี่น้องครับไปอยู่เมืองนอกนะแม่นบ่ไปไปไสครับ
ครับ เกาหลีครับผม
ไปเกาหลีเนาะไปอยู่กับฟาร์มหมูอยู่เกาหลีอีกอยู่จักปีเท่านั้น
ฟาร์มหมูครับ สี่ปีครับนั่นสี่
สี่ปีอ่ะเดี๋ยว เป็นคำถามไปก่อนอ่ะ
เฮ็ดบ่ทันแล้วครับอันนี้ฟาร์มกำลังปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ
อ่ายังไม่ทันแล้ว ครับ แต่ผมขออนุญาตมาบุกก่อนนะครับ
เพิ่งเสร็จ
เพื่ออยากให้พี่น้องเห็นของจริงเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือลักษณะของคอกเพิ่นนะครับ เพิ่นรู้สึกว่าสิทักทายเฮาเลยเด้นี่
อันนี้เป็นซ่องยืนครับของสำหรับล่อล่อผสมครับ
อืม อือหือ แต่นี่คือแม่หมูเพิ่นเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ของไทยเดนมาร์ก ตอนนี้ก็คือมีจากซ่องครับนี่พี่นาย
มีสิบครับ
ด้วยการออกแบบตัวนี้เฮ็ดเองหมดเลยแม่นบ่
เฮ็ดเองครับติดตั้งเองครับซื้อซื้อเป็น มือสองมาแล้วก็มาติดตั้งเองครับ
อ๋อกรงมือสองเฮา มีพื้นที่ แนะนำอยู่ไสแน่ พี่กัด
การ ตาม Facebook เนี่ยครับ
อ๋อมันมีขายกันแม่นบ่ครับ
กามีครับกาทักไปเรื่อยๆครับ
ร่างอาหารเพื่อเหรอครับ
เฮ็ดเองครับ
เฮ็ดเองหมดเลย
ครับผม
ตรงนี้เป็นเหล็กยังครับนี่ ร่างอาหาร
อันนี้เป็นเหล็กซี่หุ่นครับผมเหล็กข้ามน้ำเงินครับ
อืมแล้วก็ตัดแม่นบ่
แต่ว่าอันนี้เป็นท่อ พี วี ซี ครับซื้อมาตัด
เอาเอาท่อ พี วี ซี บ่
ครับ
ผมนึกว่าเหล็กเด้นี่ <laughs> สี อ๋อท่อ พี วี ซี แต่ว่าอยู่ร้านเพิ่นตัดมาให้เลยบ่
ตัดเองครับ
ตัดเองอีก
ครับผม
นะครับอ่าให้พี่น้องเบิ่งความกว้างของคอกตัวนี้เฮาคิดเองบ่ ว่ามันต้องอยู่สบายสบาย
แม่นครับการ ศึกษาจากคนที่ให้คำแนะนำมานะครับคนที่เคยเลี้ยง
อืมแล้วเจ้าของก็อยู่ในหมูอยู่แล้ว
ว่า แม่นครับ
อ่าเฮ็ดจังไดว่าให้เพิ่นอยู่สุขสบายที่สุด
แม่นครับ
เพราะว่าจังไดก็คือถ้าพี่น้องเบิ่งตอนนี้หมูมันยังน้อยอยู่
ครับ
อ่าหมูหมูตัวนี้เพิ่งนำเข้ามา
กา พึ่งคอกแรกมันก็อาจจะกลับตัวได้เนี่ยครับแต่ว่าอนาคตก็คือมันสิอยู่สบายครับ
อ๋อ อยู่สบายเลยความกว้างไหลปานใดพี่นายตัวนี้
เจ็ดสิบห้าเส้นครับ
เจ็ดสิบห้าเซนเอาลองมีมีตลับเมตรวัดบ่ ลองนี่ครับพี่น้องครับเพิ่นเพื่อไว้ว่าเจ็ด
นะครับ
นี่ครับ
ก็สีเกิดขาดการเกินเนี่ยครับ
อ่าขาดขาดเกินเกินนะครับประมาณประมาณเจ็ดสิบห้าความยาวประมาณไหน
โดยประมาณก็เจ็ดสิบห้าครับ ความยาวสองเมตรครับ
ประมาณสองเมตร
อันนี้มันเป็นของมือสองมากอะถือว่าสภาพดีครับเพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้หนาให้แน่น
อ๋อ อืมอืมอืม
ดีครับมันมาดีครับ
โอ้แข็งโคกเลยเนาะ
ครับผม
อ่ะอันนี้คือประโยชน์อาจจะป้องกันมันกัดกันน้ำเนาะ
แม่นครับป้องกันมันการกันพร้อมครับ
เออทะเลาะกันโอ้นี่ครับพี่น้องเบิ้งนะครับผม
ข้างๆ เพราะปกติสิมีแต่ตัวนี้เพิ่นเลยมาเสริมตัวนี้อีก
อ๋อเขาเอิ้นว่าเป็นเหล็กปอกอ่อยวะเห็นปะ
แม่นครับเรียกว่าง่อยครับ
อ๋อโอ้แม่พันธุ์งามอีหลีเดี๋ยว ผมสิให้พี่น้องเบิ้งอีกคลิปหนึ่งนะครับแม่พันธุ์อ่ะน้ำเฮาล่ะครับผมเฮ็ดจังไหนน้ำเฮา น้ำ จากใสครับโอ้นี่ครับเห็นแล้วพี่น้องครับเป็นถังครับถังข้างบนเลยอันนี้คือน้ำใส่ในฟาร์มเฮาน้ำเป็นบาดาลเลยแล้วก็ใส่ของเฮาน้ำเป็นบ่
จากแท่งนะครับ บาดาลครับแมนครับเจาะบาดาล แมนครับ
อ๋อก็ให้หมูกินน้ำบาดาลสะอาดสะอาดแน่นอนเลย
ครับผม
ผมว่าดีกว่าน้ำประปาเด้
ครับ
ถ้าน้ำประปามันที่มีคลอรีนเนาะเออครับโอ
พอลีนครับ ประตูเริ่มแรกจะมา
้ครับ <laughs>
จะมาแค่ ประมาณหกสิบเซนครับมาเสริมเอาครับ
อ๋อ
เอามาเสริมเอาเองเฮ็ดเอาเองครับ
ปประตูนี่ก็เหล็กมือสองมาเลย
แม่นครับมา
อ๋ออืมอืมอืมพี่น้องเพิ่น
มือสองหมดเลยครับ แค่เอามาเสริมความกว้างเอา
เพิ่นมีความรู้เด้ครับพี่น้อง
อันนี้
<laughs> เดี๋ยวสิใส่เศร้ากาดได้ดิเดี๋ยวพี่น้องรู้ว่าเศร้ากาดคือหยัง
สิได้เฮ็ดไหมเยอะมันอ่อน
คอกปูด้วยซีเมนต์คอนกรีตเนาะอ่าลาดเอียงลงมาเอียงจักหน่อยหนึงเนี่ยเนาะ
ที่พื้นที่มินคอนกรีตครับ สี่ถึงห้าองศาครับโดยประมาณ
ครับ อ๋อ
ประมาณสี่ห้าเส้นครับ
ครับ ครับผมอ่ะบัดนี้อีกคอกหนึ่งครับเดี๋ยวผมสิถามมูลค่าในการก่อสร้างโรงเรือนหลังนี้นํนะครับหลังคาเพิ่นเป็นหลังคา
เมทัลชีตสันไทย
อามิทันชีตเลยครับเย็นสบายเนาะ
ครับผม
แล้วแต่รู้สึกว่าผมว่ามันโล่งไปนะพี่นายว่าจะไหน
ถ้าอากาศที่ก็โล่งครับแต่ว่าถ้าที่ผ่านมาก็
อากาศดี
<laughs> ถือว่าเห็นสี่โอเคครับ
อืมอืมอืมอนาคตจะต้องปิดขังบ่ดิ
ปิดครับล้อมให้สนิทเลยครับ
จังไหนก็คือต้องดูแลลูกที่เพิ่นเกิดเนาะ
แมนครับ
อ่าเอาจังไหนก็เดี๋ยวให้พาไปเบิ่งข้อคอดในจังหน่อยนึงครับผม โอ้ผมว่าสวยเลยนะสวยใช้ได้เลยครับเนี่ย เอ่อเป็นเหล่าคอดพี่น้องถ้าอยากเลี้ยงหมูนะครับสำคัญเลยนะครับต้องมีคอกคอดนะครับพี่น้องเพราะว่าอย่างครับมันสิลดการสูญเสียได้หลายเลย
ครับ
นะครับอันนี้ได้น้อยคิดมากใส่หรือว่าอันนี้กับมือสองปะ
มือสองมามาพร้อมกันครับ
อ๋ออืมอืมแต่ว่าเขาต้องเอามา
เอามาถ้าสีไหมขาเชื่อไหมอีกครับผม
เฮ็ด อืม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 โอ้ ผมมักคอกนี่หลายครับพี่นาย
แม่นครับอันนี้มันจะต่างจากตรงอื่นอยู่ก็คือมันมันกว้างครับ
พี่นายออกมาข้างหลังผมผมมักตัวนี้แหละครับพี่น้องนี่ ผมอยากให้เบิ่งว่าเล่าคอดเพิ่นเพิ่นสิมีอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งก็คือส่วนแม่อยู่
ครับ
ส่วนที่สองคือลูกเพิ่นสิอยู่สองข้างซ้ายขวานะครับส่วนพื้นนะครับสิเป็นพื้นคือว่าสแลดคอนกรีตนะครับอันนี้จะบอกว่าสแลดมือสองอีก
ลูก มือสองหมดครับ
<laughs> นี่ครับพี่น้องครับอ่าครับนี่คือเวลาที่หมูมันอุ้มท้องนะครับเฮาผ้ามันขึ้นมาตรงนี้ได้เลย
ครับ
มันย่างขึ้นเองเลยได้นี่
ครับ
เสื้อปะ
ครับ
ต้องเสื้ออะไรพี่นายอยู่กับหมูมาตลอดชีวิต
ยี่สิบเส้นครับประมาณยี่สิบเส้นครับ
สบายสบายเลยก้าวแล้ว
สูงจากพื้น
ที่สำคัญครับพี่นายอ่ะแนะนำพี่น้องในอันนี้คืออย่างนี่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 
อันนี้จะป้องกันบ่ให้มันทับลูกครับบ่ให้มันเวลาเนี่ยครับเนี่ย เวลาลูก มันนอนลงเสียครับจะทับลูกอันนี้เขาก็ป้องกันได้
อืม อันนี้คืออยู่อยู่ไทยคอก
ครับ
อ่าเป็นฝาปิดคอกนะพี่น้องครับอันนี้คือ ผมเห็นหลายๆฟาร์มเพิ่นออกแบบจังซี่แหละยังไงก็คือโอกาสที่จะลูกรอดมีสูงกงก็โอเคเลยนะขนาดขนาดว่ากงมือสองนี่ถือว่า สวยเลยสวยเลยครับผมตอนนี้เล่าคอดเขามีจะคอกครับหนึ่ง
มีซีครับ
มีสี่พ่อเนาะ
ก็
เหลือเฟือ
สีเอาเขามาอีกครับกับตั้ง
เอาเขามาอีกอยู่
ครับอนาคตครับ
ครับผม อันนี้เขาสิกอขึ้นอีกวะ
บ่ครับ
พอแล้วมันวะอ่าเพิ่นสิใส่อิฐบล็อกด้านข้างประมาณสี่ก้อน
สี่ก้อนครับ
อืม
ตรงนี้จะเป็นข้อคอดทั้งหมดตรงนั้นจะเป็น ข้อยืนซ่องยืนทั้งหมดครับ
อืมอืม
คำนวณ ก็คือเต็มที่ก็คือยี่สิบตัวครับ
ได้ยี่สิบโตสำหรับซ่องยืน
ครับ ครับผม
อืมพี่นายว่างเลยว่าเขาจะขายลูกอย่างเดียวเลย
กา
บ่ขุน
บ่ขุนกาซิมีแน่ครับกาซิมีอยู่กาซิคือสีส่วนตรงโน้นครับ
อ๋อ
กับพื้นที่ก็ต้องเฮ็ดครับกาสิ
อ๋อเดี๋ยวจะอนาคตจะว่ากันไปตอนนี้เบิ่งถาเบิ่งลูกก่อนเนาะ
ครับผม แม่นครับ ครับ
สิ่งที่เอาเฮ็ดลงไปตัวนี้งบใส่งบประมาณหลายปานใดครับนี่
กาให้ละเอียดเลยกา
ลองคำนวณ
โครงสร้างเมทัลชีตเหล็กประมาณหาหมื่นเทพื้นคอนกรีตคุณภาพกับสติ้งสองสี่ศูนย์หมดประมาณสี่หมื่นก็ร่วมเสาร่วมหยังกะสิ ประมาณแสนหนึ่งครับ
อือหือเฉพาะเฉพาะไอ้
โครงสร้างกงเนี่ยที่ผมซื้อมาทั้งหมดประมาณสี่หมื่นแปดครับ
สี่หมื่นแปดทั้งหมดถึงคอก
ทั้งหมดทั้งคอร์ดทั้งเนี่ยครับ
อ๋อมือสองนะครับพี่น้องครับ
สี่หมื่นแปด
อืมอืมอืม แล้ววันนี้เฮาก็ต้องมาซ่อมแซมเพิ่มเติมให้มันดี
มาซ่อมแซมมาเบิง เอ่อส่วนที่มันขาดครับผม
ครับมีมีสั่งมากนะครับ
ก็คือมีเนี่ยที่จะได้เฮ็ดเอาก็คือตัวนี้ครับเป็น ท่อน้ำครับเป็นเหล็กนิ้วหนึ่งห่อห่อมาเจาะรูแล้วก็มาเชื่อมเอาครับ
ครับ ครับ อืมอืมอืมอ๋อครับผมเพื่อจะใส่นิปเปิลใส่จุบเนาะมีสั่งบ่ครับหรือว่าพี่นายเฮ็ดเอง
ตัวนี้มันจะแข็งแรงครับ ครับผม เฮ็ดเองครับ
เฮ็ดเองเลย
ครับผมเฮ็ดเองเฮ็ดกับ
ครับ
หมูเนี่ยครับ
อืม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 สุดยอดเลยครับผมเอ้าวันนี้เบ็ดเสร็จเท่าไหร่เอาคิดว่าเจ้าของประเมินร่วมร่วมค่าสร้างน้ำกันแล้วกันเอาพี่นายว่ากันแล้วกัน
ค่าสร้าง
เออคิดค่าสร้างแล้วนี่ผมแม่นค่าแรงงานแหมเออ
ค่าสร้างสี่หมื่นครับ ค่าสร้างสี่หมื่น
อ่า
แสนเก้า
แสนเก้า
ครับผม
ทั้งหมดเลย
ครับผมสองแสนโดยประมาณตีกลมๆครับ
สองแสนนะครับพี่น้องครับสองแสนบาท
เนี่ย ดีได้ทั้งหมดอยู่เนี่ยสองแสนครับโดยประมาณ
ครับ แต่ว่าเฮาก็สิได้แค่ซองยืนสิบซองเนาะ
ครับ
แล้วก็มีซองคอร์ดอีกสี่
ขอดคอด สี่
นะครับเดี๋ยวอนาคตเพิ่นก็สิใส่อีกนะครับตอนนี้เพิ่งได้เครื่องทางครับพี่น้องครับนี่ครับหมูตัวนี้เนาะอีกประมาณจักเดือนนี่ครับเพิ่นเพิ่นจังได้ผลผลิตพี่ได้ประเมินกลมๆเลย
ครับผม
ตอนนี้หัวแต่ได้ห้าเดือน
กสิเลี้ยงเลี้ยงสามเดือน
อืม
คุมท้องสี่เดือน
อ่าฮะ
กับประมาณเจ็ดแปดเดือนครับ
อีกประมาณตีตีตีไว้ประมาณแปดเดือนนะครับเพิ่นสิมีลูกออกเต็มคอกเลยนะครับพี่น้องครับอ่าเจ้าไหนเพิ่นก็สิได้เฮ็ดเพิ่มเติมผมอยากให้พี่น้องมาเห็นตอนที่เพิ่นกำลังเฮ็ดนี่แหละมันยังบ่ทันสมบูรณ์หรอกแต่ว่าเป็นแนวทางใดนะครับเนาะพี่นายครับฝากเบอร์โทรฝากหยังให้พี่น้องนะครับเพื่อเพิ่นอยากติดตามหรือว่าอยากจะทา
แปดเดือน บ่เกินแปดเดือน ครับผม ครับผม
ซื้อผลผลิตครับผมเชิญครับ
เบอร์โทรครับศูนย์หกห้าห้าหนึ่งห้าเจ็ดสองสามสองครับ
อ่าเจ้าไหนก็อุดหนุนน้องเพิ่นเนี่ยนะครับผมอีกประมาณแปดเดือนเนาะ
ครับผม
ผมว่าเนี่ยลูกสิเต็มคอกเลยและที่สำคัญคือ สายเลือดบ่ธรรมดาเด้ครับพี่น้องครับ
ไทยเดนมาร์กครับ
หมูอ่าไทยเดนมาร์กครับอ้าวสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้นะครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
สวัสดีครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับผมอ่าขอบคุณตามรับชมคลิปบ่าวเกษตรคลิปนี้ครับโอ้อากาศดีมากเลยครับนะครับพื้นที่ไกลไลไปได้นี่แถวนี้
พื้นที่หกไร่ครับประมาณครับ
หกไร่เนาะโอ้อากาศดีครับ